เอาละครับ ก็สำหรับ Alpinestars Tech สาม นะครับ เอ่อผมได้ร่วมทริปกับเขามาก็ประมาณหนึ่งทั้งใช้ซ้อมในสนามนะแล้วก็ใช้ขี่ออกทริปด้วยนะครับก็ใช้ทั้งวันก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันแหละถ้าสรุปเลยนะคือมันเป็นรองเท้าที่มีความนุ่มนวล นะครับความนุ่มนวลของรองเท้านี่คือด้านในทั้งหมดนะครับในห้องห้องเท้าเนี่ยด้านในทั้งหมดเนี่ยนุ่มมากบอกเลยนุ่มมากแล้วก็มันความนุ่มเนี่ยมันมันทะลุออกมาจนถึงข้างข้างนอกเนี่ยสังเกตดูนะตรงนี้นะนี่เห็นไหมพอเราขยับเท้าปุ๊บเนี่ย <laughs> คือด้านบนเนี่ยมันค่อนข้างจะบางนะครับ แล้วก็ตัวพลาสติกก็ไม่ได้ทึบมากง่ายๆมันก็เลยเป็นอะไรที่เรายังขยับเท้าได้ในขณะที่เราสวมใส่นะครับด้วยความที่มันเป็นตัวเริ่มต้นของคนที่อยากจะขี่รถวิบากแหละมันก็เลยต้องอ่ามีความนุ่มแล้วก็ให้ตัวได้ค่อนข้างมากนะครับอันนี้เรื่อง protection มันก็จะตามราคานะผมบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าใครอยากได้ protection เยอะสุดแน่นอน Tech สิบนะครับรองลงมาก็น่าจะอยู่ประมาณ Tech Tech เจ็ดดังนั้น Tech สามเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เบสิกที่สุดสวมใส่สบายนะแต่ว่าการป้องกันเนี่ยเขาก็ให้มาเท่าที่จำเป็นนะครับส่วนที่มันจะป้องกันจริงๆเนี่ยมันก็มีมาให้ครบนะนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ ตัวพื้น พื้นแข็งแรงมากแล้วก็เนี่ยครับอยากให้สังเกตนะครับสังเกตช่วงนี้ความกว้างของส่วนเท้าเนี่ย ตรงเนี้ยผม ผมเอาไปใส่เปรียบเทียบกับรองเท้าที่เป็นพื้นเย็บพื้นเย็บเนี่ยมันจะมีขอบที่มันกว้างออกมา ข้างละเลยนะมันบานออกมาเนี่ยข้างละครึ่งเซน เท่ากับว่าสองฝั่งเนี่ย มันกว้างกว่ารองเท้าแบบแบบพื้นอัดกาวแบบเนี้ย ถึงหนึ่งเซนติเมตรนะครับถามว่าหนึ่งเซนติเมตรเยอะไหมมันไม่เยอะนะแต่ว่าถ้าไม่ขี่เทียบกันจริงๆอ่ะ มันไม่รู้สึกครับแต่บังเอิญว่าผมเนี่ยเอาไปใส่ขี่เทียบกันคราวนี้ไอ้ความกว้างของของปลายเท้าเนี่ยเวลาที่เราเหยียบเวลาที่เราเบี่ยงหลบอะไรอย่างเงี้ยหรือดึงเข้าดึงออกพวกเนี้ยมันกลายเป็นความคล่องตัวที่แบบโหมันเหนือกันเยอะนะ พอใส่เทียบกันแล้วจริงๆเนี่ยเลยรู้สึกว่าความแม่นยำเนี่ยความแม่นยำในการเหยียบในการวาง ของเท้าเนี่ยมันแม่นกว่ารองเท้าแบบเย็บที่มันมีขอบกว้างๆอันนี้อันนี้หมายถึง พื้นอัดทุกยี่ห้อนะทุกแบรนด์นะที่น่าจะน่าจะได้ประโยชน์ เหมือนกันจากตรงนี้นะครับกลับมาที่ Tech สามนะครับผมว่าข้อเท้าเขามีความยืดหยุ่นได้ดีพอสมควรนะครับก็เนี่ยเท่าที่ผมเหยียบให้ดูนะอันนี้คือตำแหน่งวางเท้าที่ที่ที่วางบ่อยนะครับก็ข้อเท้าก็ไม่ได้ตึงมากนะครับข้อเท้าไม่ได้ตึงมากแล้วก็มีความยืดหยุ่นประมาณหนึ่ง protection ด้านในนะครับนี่คือร่องรอยนะครับของการขี่จริงเลยนะครับก็จะมีเนี่ยส่วนที่มันจะต้องแปะไว้ข้างรถส่วนที่มันจะต้องเกี่ยวกับปัดไปหาล้อหลังบ้าง swing arm บ้างพวกเนี้ยมัน มันมีครบหมดแล้วก็แข็งแรงนะครับแข็งแรงผม confirm เลยว่า มันมีความแข็งแรงที่ป้องกันเท้าเราได้นะครับ ไม่ติดขัดอะไรด้านในเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของ อ่าตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวลิ้นสอด ตัวลิ้นสอดเนี่ยอันนี้ระวังนิดนึงนะครับจริงๆเขาทำเขาทำตัว เหมือนจะเป็นตัวป้องกันมาชั้นหนึ่งแล้วแหละเวลาที่ เวลาที่ลงรถนะครับลงรถแต่ว่าตัวนี้มันอาจจะทำให้เกิดการเกี่ยวของ พักเท้า กับตัวช่องลิ้นนี้นะครับ อันนี้เพื่อนผมโดนมาแล้วนะครับฉะนั้นระวังนิดนึงเวลาก้าวลงรถนะครับมันก็จริงๆแล้วมันก็ช่องนิดเดียวนะไอ้เพื่อนผมมันก็แม่นแม่นอ่ะด้านหลังมาดูด้านหลังบ้างนะครับตัวนี้ก็ protection ด้านหลังเนี่ยส้นเท้าป้องกันมาดีมาก ก็จะมีที่มันดูนุ่มนิ่มอยู่ก็ตรงรอยหวาย นะที่ยังเป็น วัสดุอ่อนนุ่มแล้วก็เหนือเหนือตัวรัดเส้นกลางขึ้นมานะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็มี พลาสติกมาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งก็ ถามว่าพอไหมมันก็พอในระดับของการ การขี่เล่นการขี่ฝึกการขี่ที่ไม่ได้รับแรงจากการกระโดดสไตล์โมโตคอร์สถ้าเป็นโมโตคอร์สนี่ผมว่ามันก็น่าจะนิ่มไปนะครับแต่ถ้าขี่แบบ enduro หรือว่าขี่ท่องเที่ยว อะไรเงี้ยผมผมว่าความคล่องตัวมันดีมากๆโดยเฉพาะเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักตัวเขาเนี่ยแค่ ข้างละ หนึ่งจุดห้า ไม่เกินนะจริงๆมัน หนึ่งจุดสี่ กว่าในขณะที่ถ้าเป็นรองเท้าที่ protection เยอะๆเนี่ย สองโลนะครับ ข้างหนึ่งอ่ะฉะนั้น การที่เราจะบังคับเท้าของเรายกไปยกมายกขึ้นเหยียดเพื่อเลี้ยวอะไรพวกเนี้ยมันโหความคล่องตัวมันมันให้สูงมากนะครับให้สูงมากในขณะที่มาตรฐานของ Alpinestars ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุที่ใช้ นะครับก็จะมีความนุ่มนวลยืดหยุ่นแต่ว่าในจุดป้องกันมันก็จะมีความแข็งแรงอยู่สูงนะครับ มาดูทางฝั่งของคันเกียร์กันบ้างนะครับเพราะว่ารองเท้านี่ปัญหาใหญ่เลยของนักขี่โดยเฉพาะมือใหม่ที่จะเจอคือปลายปลายเท้ากับคันเกียร์ที่มันมีปัญหากันถามว่างัดเกียร์ยากไหมนะครับสำหรับ Tech สาม ก็ประมาณนี้นะถ้าเราอยู่ในลักษณะของการนั่งขี่ปกตินะครับ เท้าเราเนี่ยจะถูกบังคับให้อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้นั่งตำแหน่งกึ่งกลางปกตินะแล้วก็ถ้าเราจะสอดเท้าเพื่องัดเกียร์นะครับแล้วก็สไลด์ลงมาฟึบ นะครับแล้วก็งัดปึ๊กแล้วก็กลับไป นะแล้วถ้าเราจะเปลี่ยนเกียร์นะครับแล้วก็ยกเท้าขึ้นมาเหยียบ ปึ๊ก นะครับแล้วก็ยกกลับไป นะครับความเบาของมันเนี่ยมันทำให้รู้สึก <laughs> ง่ายไปหมดเลยนะครับแล้วก็ปลายเท้าที่มันมันไม่หนาเห็นปะ เวลาสอดกลับสอดไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันดึงกลับเนี่ยมันง่ายนะครับ นิดนึงนะสำหรับคนที่ทำความสะอาดรองเท้าเอง ไอตัวเนี่ยครับไอตัวฟันๆเนี่ยครับ อย่างคมนะผมบอกเลย เวลาที่ทำความสะอาดด้วยการเอาแปรงถูนะครับ ก็พยายามระวังนิดนึงอย่างผมล้างเองผมผมต้องใส่ถุงมือผ้าอีกชั้นหนึ่งนะเพราะโดนไปแล้ว คมมากนะครับตัวนี้ เนี่ยถ้ายืนเราจะเท้าเราจะถูกบังคับอยู่ประมาณนี้มันจะไม่งอมากเนี่ยไม่งอมากผมรู้สึกว่าโครงสร้างมันแข็งแรงใช้ได้อะ คือพอยืนปุ๊บมันข้อเท้ามันไม่ได้พับแบบนี้ไงมันยังเรายังทรงตัวประคองได้จากพื้นที่มันแข็งแรงอ่ะพื้นผมชอบมาก นะครับส่วนการจะเปลี่ยนเกียร์นะครับก็โน้มหน้านิดนึงแล้วก็สอดปั๊บ นะครับ แล้วก็กลับมานะครับ แล้วก็เวลาเหยียบก็ปึ๊บ เท่านี้เอง ผมว่ามันคล่องตัวสูงมากนะสำหรับการใช้ใช้เปลี่ยนเกียร์เนี่ย สไตล์ Alpinestars ที่หลายคน อาจจะใช้แล้วติดอกติดใจมานานนะผมเพิ่งเคยลองนะครับ อ่ะมาคุยเรื่องของการ การยืนการเดินกันบ้างนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบาแหละ พอมันเบาเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกเป็นภาระเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นตอนขี่หรือตอนเดินนะแต่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของเสียงนะครับ เสียงที่มัน ฟังดูนะฮะ เสียงในการขยับมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เป็นธรรมดาของคนที่ใช้รองเท้าแบบ แบบกึ่งข้อตายอ่ะ มันจะว่ามันตายเลยมันก็ไม่ใช่ เพราะมันก็ยังมีตัวนี้พับให้ตัวได้อยู่ นะครับ แต่มันก็ไม่มีจอยที่เป็นจุดหมุนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมสังเกตนะคือ ตรงนี้ นะครับ ตัวเหนือกิฟล่างเนี่ยครับ เวลาเดินเนี่ยบางทีเราเดินบนที่ที่มันเอียงๆหน่อยเนี่ยมันมันก็แอบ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 บีบเหมือนกันนะ ตรงเนี้ยใหม่ๆนี่รู้สึกค่อนข้างชัด แต่ที่แน่ๆก็คือ ด้วยลวดลายกราฟิก แล้วก็รูปทรงของรองเท้าเองอ่ะมันใส่แล้วทำให้คนที่ที่สวมใส่เนี่ยช่วยทำให้ดูรูปร่างเพรียวขึ้นจาก จาก shape ของรองเท้า ก็เป็นข้อมูลนะครับในการใช้งานสำหรับ Alpinestars Tech สาม นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ราคานี้ใช้ปีหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งไม่ถึงพันนะ ถ้าขี่บ่อยๆนี่ผมว่าคุ้ม สำหรับการป้องกันในระดับเริ่มต้นนะครับ ย้ำว่าเป็นระดับเริ่มต้นสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นกับรองเท้าที่ใหญ่หนาและป้องกันแบบแข็งแกร่งนะ ก็เป็นตัวเลือกที่ผมว่าน่าสนใจในคุณสมบัติที่นุ่มสบายเบา แล้วก็ คุณภาพระดับโลก นะครับ ผมรีวิวให้ขนาดนี้ทักทายกันมาได้ต้องการไซส์อะไร <laughs> สีอะไร มันมีสีไม่ให้เลือกไม่มากนะในประเทศไทยแต่ว่าเรื่องไซส์ก็คุยกันได้ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมรีวิวนี้ แล้วพบกันใหม่กับ KSL RidingSkill สวัสดีครับ